ไปทางไหน โอ้ กินง่ายแหละ โอ้ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับเอางานรถไถบ่มีเฮากะ งานรถไถเฮ็ดบ่ได้เฮามึงแมคโครดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวครับก็รถแมคโครทีมงานเจนแลนด์นะครับผมทีมงานออปติมัส รถไถลงมาได้ครับผมมื้อนี้ใส่แมคโครอย่างเดียว เอามึงมาจากต้นไม้ต้นนี้ลง โอ้ดากเงื้องตลอด นี่เจอกับรุ่นเก่านะครับผม Komatsu HK 200ผมบ่เคยถ่ายไมโครจะเกียร์ได้พี่น้อง โอ้เห็นไงเนี่ย <laughs> โอ้เห็นไงโพด โอ้พี่น้องกินหมูเลย นี่งานแบบนี้ต้องแมคโคร ไหนพี่น้องโคบสึ SK 200ถึงจะเก่าแต่ก็ยังเก่าอยู่นะพ่อท่าน โอ้เอาไปไว้ใส่ระบาด ระวังเลยระวังโอ้ คุณแม่ไม่มันสอดอามเลยนะ ว่ามันหักขาโกบานปูป้าปูป้าอยู่ เฮ้ยพี่น้องงานแมคโครแบบนี้มันถนัด ตอน ใจที่จริงที่แรกอะผมเข้ามาผมว่าจะมาถ่าย รถไถพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันเฮ็ดงานบ่ได้ครับเมื่อวานฝนตกแห้งหักบ้านผม ก็เลยเพิ่นเลยจะเอารถกลับครับพี่น้อง อีกประมาณจักเดือนหนึงบ่ละเพิ่นจะเอาของมาใหม่ แต่มื้อนี้ก็สิเอาแมคโครมา <coughs> เคลียร์ทางจักหน่อย ผมเป็นเคลียร์ทางหรอกเคลียร์ทางเคลียร์ทาง นี่ครับผมมาปั๊มต้นไม้สองต้นนี่ลง โอ้แต่ว่าลงง่ายโพดติดง่ายครับ <coughs> แต่ว่าเห็นง่ายๆจะกระดากเขินย้อนอยู่เลยล่ะพี่น้อง โอ้ เงี้ยเจาะ โอ้ นี่แหละครับเพิ่นครบ เครื่องมือมันครบนะพี่น้องรถไถก็มีแมคโครก็มีครับเพชรหยังก็มาง่ายครับพี่น้อง ตีป้านี่ง่ายเลยครับผม แต่ว่ามองต้นนี้บาน เอาลงบ่ว่า3 นาทีพี่น้องเอ้ย แม่นรถไถเนี่ยบอกเครื่องชั่วโมงหมดแล้วไปแต่เท่าใดบุนี่ เพราะมันเป็นดินเหนียวนะผมมันคือดินทรายเด้ ดินทรายเนี่ยปั๊มง่ายนะครับ แต่เป็นดินเหนียวนี่กินฟืดนะพี่น้องรถไถนี่ ฮะ เอาต้นไหนบ้านี่ ต้นนี้บ่ ผมเรียกว่าเอาต้นนี้ โอ้เอาต้นพี่ครับพี่น้อง ถ่ายใกล้บ่ได้ดอกพี่น้องผมญาติผมบ่เคยถ่ายแมคโครเฮ็ดงานแบบนี้นะเกีย เทื่อแรกให้พี่น้องเป็นคลิปแรกความที่ผมถ่ายแมคโคร เฮ็ดงานแบบล้มต้นไม้แบบนี้นะครับ ฝนก็ลิ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ยสุดท้ายจบไปละ เพิ่นเข้ามาช่วงฝนมันเข้ามาพอดีนะครับ แล้วมันตกแห้งพร้อมครับผม รถไถ3 คัน เฮ็ดงานบ่ได้เลยเฮ็ดได้แต่แมคโครคันเดียวเนี่ย ไปทางไหน โอ้ กินง่ายแหละ โอ้ เป็นใจพี่น้อง นี่แหละง่ายแมคโครถนัดต้องแบบนี้ล้มต้นไม้บ่ ตีป้าดิบ่ลงรถไถผมไม่ต้องเอารถไถ บ่ผิด ตีป้าจะต้องแมคโครครับผม เหมาะที่สุดครับผม แต่ว่า ถามมันบ่มีก็ต้องจำเป็นต้องได้ใส่รถไถเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นครบเครื่องนะครับเพิ่นก็เลยใส่แมคโครครับมันง่ายกว่ากันเร็วกว่ากันพร้อม เลี้ยวแล้วพี่น้องสองต้น โอ้ยเห็นไงโพด <laughs> เรียบร้อยครับผมอ๋อโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชมแมคโคร โคบุสึ SK 200นะครับล้มต้นไม้สองต้นครับพี่น้อง หลังจากที่รถไถลงงานมาได้นะครับก็เลยเอางานแมคโครมาแต่งทางเขานะครับ นี่ครับเข้าไปหัน กะบุละ ฝนขาดช่วงบันไดมันยังจะมาไหมครับพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปได้ขั้นใดไปทายอยู่ใส่ฝากให้น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้ไหมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ